มาครับผมมาด่านที่51นะครับเรายังไม่ท้ายสุดนะครับยังไปได้ต่อนะครับเพราะแผนที่มี2แผนที่เนาะแผนที่แรกก็คือเราก็เคลียร์ไปแล้วนะครับ แผนที่ที่2ครับผมมา first step ครับผมให้เงินกูมา 4,000 เหรอ แหม ช่างให้เขี้ยวกูเหลือเกินครับผมเราไปจบด่านนี้อย่างไวเลยดีกว่า ไม่ต้องวิเคราะห์พูดพร่ำทำเพลงครับตีแม่งเลยครับ ตีมาเลยนะคือมันไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรให้เราอยู่แล้วถึงเราจะเอาแบบ
Stone needed.
เอานี่มาตรงมาตั้งอย่าเลยครับอย่าให้มันเปลืองแรงครับ ฆ่าแม่งเลยดีกว่า
Your popularity.
Always ready.
What'll it be?
ไปฆ่า ก่อนเลย
This'll be easy.
Can't place that there, my lord.
Yes, boss.
Recruits needed.
Yes, boss.
Yeah.
ฆ่าครับ
Smash 'em!
ไปฆ่าก่อนเลยครับ
Recruits needed, sire. Our granary stocks are growing, sire.
แดกลงไป แดกเข้าไป เยอะ
Our treasury is emptying.
ออกมา
Yes, boss.
โอเค
Weapons needed.
We are a mace man.
What do you need?
Need some muscle?
ฆ่าเลยครับ
Let's have it.
ไม่ต้องพูดพร่ำ
A message from the Emir.
ทำเพลงฆ่าแม่งเลย
Oh, up to no good, are you? Let's see what you can do then.
จริงตัวนี้ผม ไม่เคยเห็นเลย นะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาเพื่อฆ่าเพื่อฆ่า ศึกน้อยศึกใหญ่กูเจอหมดแล้วศึกแค่นี้ลุมแม่งสกรรมให้มันตายไปเลยครับ
A message from the Emir.
โอเคครับจบเวลาอันสั้นนะครับ
Oh, Blue Thunder, Mother told me to be more careful.
ให้เคี่ยวเรามาขนาดนี้เรา ก็ฆ่าสิ ครับ
Still, a better life awaits. Move,
Move, you dogs.
move!
จังเบเบนะครับดันเนี่ย
Victory!
จบเวลาอันสั้นครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด่านที่52ครับผม